เสียงเขาละมุนมีอยู่แล้ว
ป้าสภาพนะตอนนี้ก็คือแบบ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
ปีกมูล
หยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ ตาขึ้นใหญ่นะ
หนาขาวกมูปีกมูกับกูนี่นะคะ
เบียร์นะคะ ไปทำกันไปหาอาบน้ำค่ะ เต้ยลาแล้วแล้ว
พี่น้องคะเบิ่งอ่าแม่น้ำนะซื้อแม่น้ำหยังหนูก็บ่รู้คือกันค่ะหนูบ่ทันได้มาสำรวจนะคะ แต่ว่าสวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพูดอะไรนะเมื่อกี้
แม่น้ำแต่ไม่รู้ว่ามันคือมันดูเรามาเราก็พักผ่อนอยู่แต่ยังไม่ทันได้ซับยังไม่ทันได้สำรวจเออยังไม่ทันได้
สำรวจ บึงอยู่ปะเนี่ย
สืบข้อมูลมันคือบึงอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสวยมากนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะไออีตากองค่ะพี่แอนกองค่ะ
บึง เฮ้ยกระแพนอยู่พี่เอ้ย
น้ำจะเย็นจอจอ
โอ้ยบึงสวยๆนะ
เมื่อวานก็ไม่น้ำมือนี่ก็ไม่น้ำ
บึงสะพานอ่ะ
เมื่อวานแล้วเว้ยพอไม่ได้
ก็อาบน้ำด้วยกันสิจะได้อบอุ่น
สภาพมือทุกคนไหนยังเป๊ะวะคะรถ
เอานี่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อย่าที่ทานี่ฉันจะบ่ได้มาไล่จะไม่เฮ็ดแทน
เอาเหรอขอบคุณค่ะ
เขาทำเบิ่งจากฉันอยู่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ อิหยัง บวยจาก
เอาไหม
มานะนะคะ
มานะนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณพร้อมกัน
ขอบคุณแบบไหนเขาจะมีอีกที
ขอบคุณค่ะ
กล้องมาทีนี้แหละ
โอ๊ยโบละ
ให้ FC ดูนะเนี่ย
หันกล้องมาจะถือให้
อาหารกล้องไปแล้ว
อ่ะขอบคุณใหม่ขอบคุณใหม่เร็ว
โอ๊ยโบ
เดี๋ยวมาอะไรอ่ะ
ๆ มาได้สามพวงมาเล่นขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
มันหวานหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณค่ะวันนี้
รถจอดตัวใส่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ
เจอกันมาแรงด้วย
ไปน้ำเนี่ยก็รอก็ได้
ไปนั่ง
พบเจอกันจูอยู่งานจ้า
ด้วย
ไว้
บ่กินบ่เป็น
คิดว่าเป็นก็วันนี้จัดการเอง
บ่ที่ละน้อยเป็นลูกอมก็เลยจับคนหมู่
ด้วยด้วยความทรง
เสียบดิ นี่เอีย
ด้วยความทรงจำนั่นเนี่ยหยก
ทำไมหรอ
อาสิแจ้งเตือนเพื่อ
สีเฮียโอ้ยแม่ร่วงย่อยย่อยย่อย
อาสิแจ้งเตือนเพื่อ ต้องลืมลืมไหม โอ้ย
โอ้ยเป็นตาเจ็บเลย
เป็นเจ
เจ็บท้องมาคือโอ้ยสั่น
ให้ ว่าปีที่แล้วน้องบอกเธอ
เออ
น้องโคตรมีความส
เฮ้ยุมันสองเมตร
ข
เหรอ
พี่กระต่ายเลยกี่ไหม
ที่เราจะไอ้ปะวะ
เขาขอสารภาพว่าหันว่าหันเขาลองเพียงเขาตดพอ
พี่น้อง
พูดเลย
อึ๊บอึ๊บ
สะพานสวยมากเลย
เออไปอาบน้ำมาดีกว่า
จริง ก็ไปอาบน้ำวัด
แบบว่าบุพเพสันนิวาสแบบ
อ่ะอิหยังก่อมรดกโลกบ้านเชียงเนาะ
อืมสวยๆนะ
อีหลีค่ะเมื่อคืนนี้แบบ
ถ้ามันนี่เป็นมือสุดท้ายแล้ววันนี้
พูดค้างยัง
จะกลัวผีจะขูน
เดี๋ยวมาอย่าไปอยากเพิ่นอยากไปถ่ายรูปนำเพิ่น
โอ๊ยตาสีแดงจึงคึง ตาแดงเข้าหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นตาสีเขียว
อ้าว
ก็เห็นก็เห็นใน TikTok ที่วิ่งไล่เด็กอ่ะ
ยามกลางวันน่ะ
ที่ว่ามันเป็นหนังนะ
อืม
ยามกลางวันบ่มีสีเดะ
เป็นบ่
อืม
ฉันเห็น
ก็เห็น TikTok เขาแห่แล้ววิ่งไล่เด็กมันแม้
ตอนให้ย่างไปตามบ่มีสี
ไม่เลยกลัว
คือพอพี่ตาคนที่ว่าเรียนอะไรเนี่ยนะเขาเจ้าเฮียนะเรียนตามสังกะสี
กระต่ายยันหล่น
ตอนฉันไปน่ะตาบ่มีสีเดะฉันส่องอยู่ซั่นมีคนบ่บ่มีคนในหั้น
เอ้า
เขาบอกว่าคนใช่ไหมไม่ไปนะกลัวเหรอพูดแบบนี้เลยเขาคือดีนางหัวฟันอยู่แบบนี้
ใครตัวเบอร์ลุกขึ้นมาเรียนก่อนหมู่
เกือบรุดกระแลนเลย
มีโบกมือใส่กระแสเลย
เกือบรุดก็เอาเกือบดิ
คุณหมูวัด แม่นมันน่ะแม่นละ
ไม่เป็นทางเข้าไปโอ๊ยเดี๋ยวฉันพาไปเออ
มือ
รู้เหรอ
เลยอะ
เออ
เรื่องเยอะในในรอบน้ำ
แบบ
อ้ายคงมีเจ้าของแล
กางตื่นปึ๊บกางเต็นท์แล้วย่างออกมาเล้ยค่ะ
ว
ผู้เดียวค่ะสวยๆอันนี้เขาตรงนี้ก็เป็นตรงที่คนตีกันนะคะ
เจ้าของเลี้ยวบ่หันตาเข้ามาลำ ใช่ค่ะเมื่อคืนก็เป็นตรงที่คนไล่ตีกันแล้ว
เมื่อคืน ให้เนี่ยแต่เราย่าง
กลายมาแล้วเนาะ
ไกลมาแล้วแม่น
อื้อขี่รถไล่กัน
ไม่ฉันระวังฉันระวังเรื่องนี้ตั้งแต่ไหนนะเพราะว่าที่เขานอนเนี่ยได้ยินเขาบอกนะ
นี่ อืม
อืม
ว่าตีกันบักคักก็เลยระวังอย่างถ้าไม่เกิดยีไม่เกิดสีอีกเลย
เนี่ย
ประสบการณ์เคยไปงานลำซิ่งถูกเขาดึกหัวใจ
เอาเราเราเรา
บ่ ตอนนั้น อั่น อยู่หลังเวทีแหมมันสิตีกัน มันผั้นเหลียวมาเห็นเราผั้นดึงมาใส่เรา แก้วผ่านหน้าป๊าดว่ะ ก็คือบทสรุปแล้ว
รอดมาอย่างบุดหวิด
ไม่ผู้ต้องหานั่นก็คือ ไอ้ คู่กรณีเราน่ะก็คือลูกเจ้าภาพเอง มันเมาเหล้า
เอา
ของแท้น่ะ
บัดนี้อะ พอขึ้นไปเต้นมันยังย่างนำแม่มันต่อย ๆ อยู่เดะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หวง
เม้นเม้น แซมพูดฉันไอเขาไงม่วนค่ะ
แล้วเนี่ย ม่วน ม่วนอยู่ค่ะบัดนี้อะ
สอดแจ้งคู่มือเลยค่ะ
พอขึ้นไปเต้นแล้วมันยังย่างตามก้นแม่มันต่อย
เพราะว่า
ๆ อยู่เดะหน้ามันใสซื่อๆเลยบักอันนี้
เดี๋ยว
อิหยังนะ
เดี๋ยวดูหน้าหนูก่อนไหม
อิหยังเกาะเลาว่าหยัง
ก็ของหนูหน้าของเจ้าหน้าของเจ้ายังใหญ่ๆไม่รู้ว่าคิดว่า
นี่นะคะมาขึ้นกันว่าตลาดตรงนี้แหละ
คิดว่าเราแต่งหน้ามามาเรา
บ่แม่นเป็นหมอลำ
เป็นหมอลำค่ะบ่ได้แต่งหน้ามาให้หมอลำเบิ่งเด้พวกอีหลาเป็นหมอลำเป็นแดนเซอร์พ่อมันคือมาเป็น
อสมทุกคนว่าอีหล่าพุ่นนะ
แจ้งหน่อยจะเต็มวันนี้
ก็เชื่อว่า
โอ้ยพ่อ
ก็เชื่อบ่ม่วนดอกพ่อเมื่อยสิพานี่แล้วเมื่อยหยัง
แต่งหน้าปานนี้บ่ได้มาเบิ่งหมอลำนะคะ เป็นแดนเซอร์
อืม
โบมาเบิ่งมาลำ
เอาบ่
ไม่ได้เป็นแดนเซอร์มาเบิ่งมาลำ
ถือปั๊มแขนขึ้นจากมือนั่น
เนี่ย ตอนเราเห็นเราเห็นอยู่นี่
ก็นี่ละเพิ่นนั่งอยู่นี่ มรดกโลก
เออมันนั่งอยู่นี่น่ะ
บ่ผู้ที่แรกบ่เห็นเป็นคนเด้ตาแบบดำเลย
บ้านเชียง บัวละเบียร์บ่พูดหลายอย่าง
บ่กูส่องอยู่
บอฉันเห็นอยู่มันเป็นตาสีเขียวกับสีแดง
บ่กูบ่ต้องเห็น
ปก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 
ที่อาจจะหลับตาอยู่ก็ได้
คือมันโล่งไปเบิดเลยแหม
นอน
หรือว่ามันไม่ใช่คนวะ
เออเนี่ยเข้าไปในหัน
แล้วก็เปิดไฟเหรอ
เนี่ยเข้าไปในหันน่ะ มันมันโล่งไปเลยแหมเธอ
ว่าอะไรอยู่หายตัวหนูว่าหน้ามาท่านลูก
ถ้าฉันเห็น
ร้านค้าเหรอ
มันได้แค่นี้มันไม่ไม่ตรง
มันไม่มีตังค์ซื้ออะ
อุ้ย
โอ้ยของเยอะมากเลย
ของชำเดี๋ยวมาแวะนะคะ
นะคะมองไม่ดีหนูกับแม่ยาง
เออ
ของหลายหลาย
แล้วก็บอกเงินหลายหลายอุ้ยอุ้ยเขาก็เห็นรูปภาพเยเก้แบบสวย
ไม่หมดเยอะเพราะว่าไม่มีตังค์มีตังค์แค่หมด
อยากซื้อเสื้อผ้าที่ไปแบบ ใจว่าได้ดอก
จะสารภาพว่าตั้งแต่ออกงานมานี่ไปกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้ง มันเนาะจะคล้องซื้อนี่ มันอันบูด แต่เบียร์ซื้อมานี่ มันอันแสบ
หรือว่าอันนี้ฉันว่า
เสียบทุกอันค่ะหนูซื้อนี่มือ
โยก
เบียร์
มือหมานเฮียค่ะ
เมียนอีหลาซื้อนี่มือมือบูด
หรือว่าอันนี้ฉันบอกว่าฉันกินไม่เป็นฉันได้ตัวบูดแล้ววะแล้วฉันกินไม่ลง
งง
อันนี้นั่งนี่แล้วว่าสอบไปเต็มปากค่ะยางเต็มปากปากแตกเลยค่ะ
หากแตก
โอ้เหม็นฉี่
อุตส่าห์ซื้อมาตั้งสามอันสามสิบปุ่นเลยซื้อมันมาอีกเศร้าบาทบ้าเบิดหาสิบบ่ได้กินจักอัน
อืมอืมเกือบรุด
นะคะ
ทำไมเขากำลังเปิดอันขาย
เปิดอะไร
ตลาดที่เขา
ตลาดนั่นเหรอ ยังแวะซื้อดีข้อเจน
ถ้ามีเรื่อง
มาปิดคลิปมาเหรอ
มากมาย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้กาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องหยกปภาดาลำเพลิน
ชมพู่
Official
ลำพูนชมพู่
Official นะคะ พบพอกันคลิปนะคะ บ๊ายบาย.